ค่าเช่าก็3,000ต่อเดือนมันไม่แพงเลยนะถ้าขายได้นะแต่ว่ามันขายไม่ได้ไงก็เลยกลับมาอยู่บ้านนอกอีกเหมือนเดิมทีนี้ก็มาเปลี่ยนสูตรมาขายพวกชีสทอด ชีส stick ที่เป็นแท่งอะค่ะไม่ใช่ชีสบอลเนาะแล้วก็ทำเองนะทำชีสมอสซาเรลล่าเรียนรู้อะไรทุกอย่างทำอะไรทุกอย่างแล้วก็ไปตามตลาดนัดอีกรอบโดยเป็นขายชีสทอดเฮ้ยก็มันก็เหมือนคนเขาก็สนใจชีสนะแต่ด้วยความที่ชีสมันแพงใช่ไหมพอมันแพงปุ๊บมันก็ขายถูกไม่ได้อะขายแท่งละ10 บาทแท่งเล็กๆมันมีจุดเปลี่ยนอันนึงก็คือว่า มีเด็กมาซื้อก็คิดว่าแท่งละ10 บาทได้มันถูกเว้ยพอเราทอดแล้วมันก็จะเหลือชิ้น เหลือแท่งเล็กๆใช่ไหมพอแท่งเล็กๆปุ๊บเขาบอกว่าเราโกงนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรวะรูปภาพมันก็คือรูปภาพเนาะแล้วเวลาไปทอดอะมันก็กลายเป็นชิ้นเล็กๆแล้วชีสมอสซาเรลล่ามันก็ เวลาทอดมันก็จะออกทะลุทะลวงออกมาเขาเรียกอะไรวะมันลิมันอะไรมันหักมันอะไรแบบเนี้ยพอทอดเสร็จแล้วถ้ากินร้อนๆมันก็จะยืดใช่ไหมมอสซาเรลล่าเนาะแต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานทอดสักพักมันเย็นแล้วมันก็จะไม่ยืดอะไอเด็กคนนั้นมันก็พูดแบบว่าขี้โกงนี่ว่าอะไรแบบเนี้ยโอ้โหแม่งจุดเปลี่ยนอีกแล้วครับท่านขายดีอาทิตย์แรกอาทิตย์ถัดมาเปลี่ยนสินค้าไปเป็นฮอทดอกนะฮอทดอกชุบแป้งทอด
ก็เปลี่ยนมาเป็นฮอทดอกทอดฮอทดอกทอดก็ ขายถูกนะ15 บาท ชุบไข่แล้วก็ชุบขนมปังทอดแต่อร่อยมากๆแล้วคนก็มาลองกินเนาะลองซื้อกินอาทิตย์แรกเฮ้ยขายดีว่ะก็พัฒนาขึ้นแล้ว พอ ขายแค่อันละ15 บาทแค่เขาขายฮอทดอกมันก็แค่ฮอทดอกทอดอ่ะก็10 บาทแล้วแต่เราเพิ่มไข่ก็แพงเกล็ดขนมปังอะไรอีก15 บาทใส่กล่องหรูหราอีกโอ้โห ตอนแรกมันก็ขายได้เหมือนกับขายดีแต่ขายไปขายมากลายเป็นว่า ขายแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะเราก็ต้องปรับใหม่ใช่ไหมแล้วก็พัฒนาสูตรใหม่เพิ่มทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไปดูในสไตล์ของ corn dog ของเกาหลี corn dog เกาหลีที่เขาแบบว่าโกโก้เหรอที่เรียกว่าโกโก้ที่แบบขนมฮอทดอกไปเคลือบเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยเฟรนช์ฟรายทอด
ฮอทดอกเคลือบเฟรนช์ฟรายทอดแล้วก็พัฒนามาที่แรกขาย20 บาทขายดีมากแล้วพอมาดูกำไรไม่มีกำไรเลยค่ะนี่แหละชีวิตแม่ค้าตลาดนัดแล้วได้อะไรวะทำแล้วเหนื่อยเปล่าถูกปะทีนี้ก็เลยมาปรับเพิ่มราคาแล้วก็พัฒนาให้มันมีหลายรสชาติให้มันเคลือบขนมปังเคลือบเฟรนช์ฟรายเคลือบ ราเมนอะไรแบบนี้ค่ะเคลือบแบบกุ้ง spicy อะไรแบบนี้เนาะ